พระคาถาสะเดาะเคราะห์หนัก พระคาถาสะเดาะเคราะห์หนักบทนี้ ท่านให้สวดภาวนาทุกเช้าค่ำ คนที่ดวงชะตาที่ไม่ขาด ก็สามารถภาวนาพระคาถาบทนี้ได้ ถือว่าเป็นการต่อดวงชะตาชีวิต ให้มีอานุภาพและเกิดโชคลาภปราศจากโรคภัยและพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ได้ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวา พระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา พระจันเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระอังคารเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระพฤหัสเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระศุกร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระเสาร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระราหูเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา พระเกศเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อะระหัง อิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะคะวา วิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา สุคโต อิติปิโสภะคะวาโลกวิทู อิติปิโสภะคะวา อนุตตโลปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภะคะวา สัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภะคะวา พุทโธ อิติปิโสภะคะวา ภะคะวา ภะคะวาติ